ภาคฤดูร้อนเณรภาคฤดูร้อน
กล่องเจ้าสัตว์ว่าไปด้วยนะ สมภาวะแล้ว
ได้นอนกันอยู่ไส
มากมาก โอ้ บอกยิ่งมุกไปนี่มาก เห็นบ่เห็นบ่
เบิ่งบ่ออกบ่
คือกันบ่ได้บัดแนวไป
มันคือกันหมดเนาะเบิ่งบ่ออกเลย เพียวแม่นบ่นี่ เพียว
ฮัลโหล เอา เดี๋ยวในระหว่างที่รอพ่อพราหมณ์มาหรือเปล่า เรียนเชิญท่านผู้ปกครองเข้ามานั่ง ในศาลาให้เต็ม นั่งเก้าอี้ไม้เลยจ้ะ นั่งเก้าอี้ มีไม้ไหมตรงนั้น